ใช่แชมแชมเดี๋ยววันนี้ไปรับนะ เดี๋ยวไปหา ชิชิ
เกาหลีหรือเปล่าครับเนี่ย 안녕하세요 แต่ว่า อาติจะมารับไปเที่ยวหรือยังคะ <laughs> น่าจะกำลังมามั้ง <laughs> เพราะประมาณ สิบห้านาทีที่แล้วบอกว่า อีกครึ่งชั่วโมงจะถึงอะไรเงี้ย ชิบ ชึบ ขนตา
เธอต้องไปหรือยังอยากให้
น่ากิน
ได้โคอี
ฝน ไปฉัน เธอจะเบื่อหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากจะเธอ
หวานอร่อยไหม
ได้ไหม
หวาน
ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไปฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฝนยังไม่ซารออีกแป๊บเราค่อยลาเธอได้ไหม ติดเธอเข้าแล้วไม่อยากให้ไป ต่อเวลา